สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสรุปชุดวัดใจให้นะครับสำหรับ เลขท้ายล่างนะครับงวดประจำงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2563 นะครับ พอดี หลักสิบของเราจะมี8 9 1 2นะครับพอดีผมไม่ได้จับให้นะครับ เผื่อมาเลข1เลข2นะครับส่วนหลักหน่วยก็ปกติดีนะครับมีเลข4เลข6นะครับ เดี๋ยวผมจะจับชุดวัดใจให้นะครับ เราไปดูหลักสิบล่างที่ไม่ได้จับให้นะครับเลข1กับเลข2นะครับผมก็จะมาจับให้นะครับ เผื่อออกมา ก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับหลักสิบล่างที่ไม่ได้จับให้นะครับ พอจับแต่ตัวเน้นให้นะครับ ครับก็มาดูหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง หลักสิบล่างของเรามีเลข8เลข9เลข1เลข2นะครับพอดีผมจับแต่เลข8กับเลข9นะครับเลข1กับเลข2ไม่ได้จับให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจับให้นะครับ เผื่อผิดพลาด ก็ออกมาก็เสียดายนะครับทุกท่านนะครับ ไปจับให้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจับให้นะครับ ครับยังไงก็ขอเพิ่มสัก ชุด2ชุดนะครับ หลักสิบของเรามีเลข8 9 1นะครับ และ2นะครับ คือผมจะจับให้หมดเลยนะครับสำหรับที่ลงสูตรให้ไปนะครับ เผื่อผิดพลาดนะครับทีนี้ผมก็จะมาจับรวมนะครับ ก็จะเพิ่มแค่14แล้วก็16 24 26 84 86 94 96 14 16 24 26 ถูกต้องแล้วครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมก็จะมาสรุป เป็นชุดวัดใจให้นะครับ ชุดวัดใจก็จะมี 8 6 นะครับ 16 16 แล้วก็ 96 นะครับ มีแค่3ชุดนะครับ นะครับก็มีแค่3ชุดนะครับ สำหรับ เลขท้ายล่างนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้เฮงๆนะครับ